โอเคครับผมก็สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันกับ Ark Survival Evolved ของเราอีกเช่นเคยครับผมรู้สึกว่าสามเขาที่ติดบั๊กแม่งจะหลุดออกมาได้แล้วเว้ยทุกคนวันนี้ก็เสียงพี่นี่ก็จะกลับมานุ่มนวลแล้วก็หล่อเหลาเหมือนเดิมแล้วนะครับ part ที่แล้วแม่งกูเสียบไปแล้วกูลืมตั้งให้มันอัดจากไมค์ <laughs> ไปอัดจากโน้ตบุ๊กเสียงนี่มีคนบอกว่ายังกับ cast เกมในโอ่งน้องๆรู้ได้ไงพี่ลงไป cast ในโอ่งมาเว้ยคือกูเอาโน้ตบุ๊กใส่ไปเล่นในโอ่งเลยไม่รู้แหละเสียงก็เลยออกมาเป็นแบบนั้นขอโทษทีเดี๋ยววันนี้มา cast ในห้องแล้วนะครับ ก็บอกแล้วว่ามิติใหม่แห่งการ cast ARK ไงไป cast ในโอ่งเว้ย เดี๋ยววันนี้ต้องจับตัวแบบเท่ๆสักหน่อยทุกคนอุ้ยมีคอยามาด้วยว่ะด้านนู้น คอยามจะมายึดอาณาเขตของเราหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวไปดูก่อน จริงๆวันนี้เนี่ยผมอยากจะฆ่าเต่าเหลือเกินแต่ว่ามันมาแบบอยู่กันหลายตัวกลัวบรรลุมครับถ้าตัวเดียวไหวอยู่แต่ถ้าลุมนี่พี่ไม่ไหวเว้ย อันนี้มึงเท่าไหร่120ไอตัวนี้แหละที่แบบผมกลัวมันมาก ผมอยากจะได้ตัวหลังแต่มันอารักขาอย่างดีเลยมันเป็นตัวผู้ทั้งคู่ไม่ใช่เหรอจริงๆมึงไม่น่าจะช่วยกันนะ เดี๋ยวมันต้องมีจังหวะเผลอเราจะหลบอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ปาใส่ดีกว่า น่าจะเป็นตัวนี้มั้งที่เลเวลน้อยเดี๋ยวขอดูอีกทีนึง จำสีไว้ดีกว่าถ้าไม่จำสีนี่จะยากนี่ไงตัวนี้แหละเลเวล12เอาเลยละกันป้าบเข้าหัวเต็ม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 มาดิครับผม มาเลยมาคู่เลยนะตอนนี้ แต่ถ้ายืนบนนี้นี่มันน่าจะขึ้นมาไม่ถึงผมครับ ลองดูก่อน test ดูก่อนขึ้นได้ป่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยโดนน่ะเฮ้ยไม่โดนน่ะโอ้เฮ้ยอย่างนี้โกงนี่หว่า โกงกันเกินไป ดูเอาปีนได้ด้วย ปีนได้อีกแต่มันมีวิธี มึงอย่าคิดว่ามึงจะแบบหยุดกูได้นี่นี่นี่เอาไอตัวนั้นหยุดแล้วตัวนั้นหยุดแล้วเดี๋ยวเอาเฮ้ยแตกขาดอะไรวะเนี่ยไฟเบอร์ เดี๋ยวก่อน ตอนนี้ก็ไอโดโดก็ให้มัน mate กันไปก่อนยังไม่ได้ใส่ชื่อเดี๋ยวใส่แป๊บหนึ่ง ไฟเบอร์ก่อนไฟเบอร์ก่อน ยังไงก็ต้องเอาให้ไอตัวนี้ตายให้ได้ รอคราฟแป๊บ มามึงมาต้องการ เลเวลแค่12เดี๋ยวแป๊บเดียวมึงก็ตายแล้ว อย่าไปแทงกระดองอย่างเดียว เลือดเริ่มมาเลือดเริ่มมา step แป๊บต้องมีนี่ไม่โดนไม่โดนเป็นไงเป็นไงเป็นไงฮะตายเปล่าตายเปล่าตายละกันละกันละโอ้แตกอันนึงเดี๋ยวอย่าให้มันไปถึงอาณาเขต ขาดอะไรอีกวะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนไม่ขาดแล้วน่าจะเป็นไฟเบอร์เมื่อกี้ที่ขาด มาแล้วมาแล้วทุกคน รอมาฝั่งนี้เว้ย ตอนนี้ไอตัวนั้นน่าจะหยุดไปแล้วนะครับเหลือแต่ตัวที่จะตายตัวเดียว มาเลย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 อ้ว กระเด็น <laughs> กระเด็นไกลยังวะเนี่ยโอ้ ดูนอนแผ่พุง <laughs> สบายใจเลยเอาขึ้นมาข้างบนเลยแล้วก็ผ่าท้อง ผ่าท้องโอ้โห ต้องบอกเลยว่าหนังเหนียวมากนะครับสำหรับตัวนี้ มาเลยมาเลยมาเลยเอาไหม นี่ผ่าพุงผ่าพุง ผ่าพุงไปเลยนี่เรียบร้อยส่วนอีกตัวหนึ่งน่าจะหายโกรธแล้วนะครับตอนนี้ มาดูไข่ได้ยังว่าไข่มึงเมดกันไปถึงไหนแล้ววะเนี่ย อ๋อไข่ออกมาแล้วนี่ใช่ป่ะได้แล้ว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 เอาเก็บมา2ฟองเรียบร้อย ถ้าเราจะเอาไปฟักเราก็ต้องมีพื้นที่นะครับ ในการฟักหน่อย แต่ว่าจริงๆเมื่อกี้เหมือนจะได้นะทุกคนเดี๋ยวลองลงใกล้ๆไฟดูดิบางทีโดโด้มันฟักง่ายนะครับไข่แค่นี้น่าจะไม่มีปัญหาเดี๋ยวลองโยนไปก่อน เป็นไงบ้าง ได้อยู่ที่ว่าเนี่ย เฮ้ยไม่ได้ดิมันบอกทูโคเว้ยกูดูผิด <laughs> กูไปดูอีกอันหนึ่งโทษทีโทษทีตอนนี้เต่าสงบไปแล้วครับสบายแล้วอ่ะ ผมว่าผมอยากจะได้ sickle แล้วเนี่ย แต่ว่าเลเวลเรายังไม่ถึงขั้นเว้ยถ้าอย่างนั้นเราต้องออกล่าเดี๋ยวเราต้องเก็บของที่หนักๆไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเราไปหนักๆนี้ยากอ่ะฝากไข่ไว้ด้วย ไอ้นี่ก็หนักเว้ยน้ำมันนี่ก็ไม่ได้ใช้เอาไว้ก่อน หินนี่ค่อนข้างหนักอ่ะ เอามันกด shift แบ่งไม่ได้เหรอวะ เฮ้ย เวอร์ชันของ Windows ไม่สามารถกด shift แบ่งของได้กูเพิ่งรู้เนี่ย โอ้โห รู้งี้กูไปเล่นเวอร์ชัน Steam ดีกว่าแต่ว่าไม่ทันแล้วว่ะเพราะถ้าเราจะเปลี่ยนเวอร์ชันกูต้องไปเล่นใหม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอานี่แหละ นะเราก็เดี๋ยวตาย ได้ครั้งเดียวนะครับถ้าอีกครั้งหนึ่งคือจบภารกิจไปเลย โอเคกูเจอดีโลแล้วกูอยากจะได้มันตั้งนานแล้วเนี่ยดีโลเนี่ย มาเลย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  เดี๋ยววันนี้จับดีโลก่อน ได้ตัวจับแล้วเว้ย เอาละเหลี่ยมนี้น่าจะย้อยโดนอยู่ป๊าบโดนโดน ลูกที่สองไม่โดนอ้าวมา มีพลาดบ้างอะไรบ้างเอาหนีหนีหนีเอาเฮ้ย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 เดี๋ยว เอาโอ้ยลงน้ำอีกลงน้ำนี่น่าจะจับไม่ทันว่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปล่อยไปก่อน ถ้าไปหลับในน้ำนี่ยังไงก็ตายอยู่แล้วกูว่าเป็นของขวัญปิรันย่าแน่เลยมึง โอ้โหไปนู้นแล้วไปนู้นแล้วเอ้า รู้สึกว่าสัตว์นี่จะว่ายน้ำไวเหลือเกินนะ เอาเดเอาเดกูว่ายน้ำตามมึงหนีกูตาม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอเคมาทางนี้ทางนี้ โอ้ยมันไปนู่นแล้ว <laughs> คือมันจะไม่ยอมอยู่กับกูเป็นอันขาดเพราะว่ากูนี่อันตรายที่สุดใน ARK กูเป็น predator นะครับที่อยู่บนห่วงโซ่อาหารสูงสุด ว่ายตามว่ายตาม กูต่อยให้หลับในน้ำแม่งเลยเดี๋ยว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 เหอะเดี๋ยวเหอะ เอาต่อยไปก่อนยังไม่ต้องใช้หนังกระติก ตาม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 ไปไป ไอ้ร่วงข้างบนพอดีอ้าวหัวผ้าตรงหินนี่พอดี ไอ้แจ๋วเลยออกซิเจนลดป่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ตัวนี้มันต้องได้เนื้อพรามว่ะ ผมจะไปหาเนื้อพรามที่ไหนดีเนี่ยไม่งั้นรอนานนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่ได้แล้วโดโด้ก็ไม่ได้งั้นเดี๋ยวกูให้มึงเลือก2เนื้อระหว่างเนื้อปลากับเนื้อพรามนะครับตอนนี้ โอเคแต่กดชิปใส่ยังได้อยู่เนี่ย นอกจากแบ่งครึ่งเว้ยแปลกมาก เฮ้ยเลเวลกูได้เหรออย่างนี้กูก็ได้โบล่าแล้วดิเฮ้ยดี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  เอ้าดีโลได้พอดี ไม่ยากมากเท่าไหร่ เดี๋ยวโบล่าก่อนเลยตอนเนี้ย โบล่าได้แล้วแจม แล้วก็สามารถขี่พาราซอได้ถ้าจับได้นะครับ โอเคเราต้องเตรียมโบล่าไว้ก่อน เพื่อให้เราเนี่ยเวลาเจอ raptor จะได้ไม่อันตรายนะครับทุกคน ผมว่าต้องเอาอันนี้เรียงใหม่นิดนึง เรียบร้อยโบล่าไว้ที่ เอาเลข4ก่อน มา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 ดีโลมาดีโล เดี๋ยวให้มาอยู่ฝั่งนี้ก่อนแต่ว่าว่ายน้ำไวอยู่แล้วนะครับไม่น่ามีปัญหาหรือให้มันไปด้านนู้นก่อน อ่ะมึงไปรอกูด้านนู้นก่อนไปคือถ้าเราไปกับมันเนี่ย มันจะทำให้มันมีปัญหาคือจะมีสัตว์มาโจมตีนะครับโอเคผมเตรียมคลับจับพาราซอก่อนมีโบล่าแล้วเอ้ยกูต้องได้พาราซอก่อน raptor ไม่น่ามานะแถวนี้มันก็มีแหละแต่ว่าแล้วแต่ดวงว่ามึงอ่ะจะดวงดีหรือเปล่าถ้าดวงไม่ดีมันก็โดน raptor แดกแค่นั้นเอง <laughs> ง่ายๆนะครับ raptor นี่ขึ้นอยู่กับดวงแต่ถ้าใครมี skill เทพก็เป็นตัวกากนะ raptor แต่ถ้าเกิดเล่นแรกๆก็ตายอยู่แล้วนะครับใครส่วนใหญ่เล่นแรกๆตายกับ raptor นี่แหละ เรียบร้อยนะประมาณนี้ไฟเบอร์100 กว่าเดี๋ยวคลับมาเลยครับทีนี้ คลับมาเดี๋ยวคลับพี่เนี่ยจะน่ารักหน่อยเว้ยน้องๆคือพี่จะใส่ skin ตัวนี้ด้วย จะได้แบบโอเคหน่อย ใส่กับคลับปั๊บเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็อันนี้เนี่ยสามารถใส่กับอันนี้ได้เนี่ยครับมันจะทำให้ไฟแบบดูน่ารักละมุนละมุนเนี่ยเหมือนกับเรากำลังแบบจุดพลุเฉลิมฉลองโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ย อันธพาลนี่บ้า อะไรไม่มีปลากินหรือไงวันเนี้ย ฮะ มันไม่มีปลากินจะแดกผมแทนทุกคน กวนส้นตีนมากมันตามกูมาไหม เดี๋ยวดูก่อน ไม่ตามมาโอเคพอจะจับแบบพาราซอสึกมาวุ่นวายแล้วผมต้องฆ่ามันก่อนอีก งั้นเอาหนังกระติกดีดมันได้ป่าวะนี่คือมิติใหม่แห่งการดีดนกนะเนี่ยไม่เคยเอาหนังกระติกดีดนกสักทีแต่ถ้าเป็นในชีวิตจริงคือทีเดียวแม่งตายนะนกแบบเนี้ย กูลอง กูขอลอง มามึงมาดีดไม่โดนแม่ง <laughs> กูดีด100 ลูกจะโดนไหมเนี่ยเอ้ยโดน มาเปล่ามาเปล่ามาดิวะมาดิวะ มาดิโอ้โหดันมาหิวอีกเว้ย มาดิมึง มาดิมึง มาดิกูดีดให้หล่นละมึง มาดิมาดิ เอ้ยเดี๋ยวเอาอะไรกูไปอีกเนี่ย เอาหนมกูไปกินเอาคืนมา แม่งดีดยากดีดยากแต่เลือดออกแล้วเลือดออกแล้วเลือดออกแล้ว เลือดออกแล้ว <laughs> ตายเลย สุดยอดโอ้โหโคตรมัน มึงนี่ เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับกูโดนไอ้นี่อะไร ทำไมยืนรอชอมาหมดต้องการหนังตอนนี้ เรียบร้อย เข้าสู่ step แห่งการจับพาราซอ มานี่ล็อกไว้ล็อกไว้โอเค ตีหัวตีหัวตีหัวฟาดหัวฟาดหัวมุมนี้มุมนี้ มุมนี้เลยมุมนี้เลย โหยหวนโหยหวนใหญ่โหยหวนใหญ่คลิปนี้กูจับพาราซอตัวเดียวกูเลิกเลยได้ไหม <laughs> กูเห็นจ้องอื่นเล่น10 นาทีเองกู10 นาทีบ้างไม่ได้นะ ล่วง เรียบร้อยทุกคน ตัวนี้เบอร์รี่เดี๋ยวกูไม่มีเนื้อกินเลยว่ะลืมเอาเนื้อมาด้วยเบอร์รี่นี่คือมันแบบไม่ค่อยจะอิ่มเว้ย เอากินไปก่อนประทังชีวิตไปก่อน แต่เนื้อมีเยอะแล้วเดี๋ยวไปย่างเอา เบอร์รี่ตัวนี้ต้องใช้สีม่วงแล้วสีม่วงมันหายหมดเลยว่ะ เฮ้ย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  มันมี airdrop มาแต่สีม่วงน่าจะเก็บไม่ได้จำได้ว่ามันจะใช้เลเวลเยอะ เดี๋ยวขอหาเบอร์รี่ม่วงก่อนแถวนี้ เบอร์รี่ม่วงเบอร์รี่ม่วงเตรียมโบล่าไว้ก่อนเผื่อมีตัวอะไรดุๆได้จัดการหยุดยั้งมันทันได้ ถ้าเราหยุด raptor ไม่ได้ก่อนที่มันจะถึงเราเนี่ยเราจะตายนะครับ เฮ้ยเฮ้ยหรือเอานกนั้นด้วยดีวะ ถ้ากูจับนกใน part นี้นี่มันจะกลายเป็นว่ากูเทพเกินไหม เอาไปด้วยเลย มันลงมาพอดีเดี๋ยวดูเลเวลก่อนเลเวลเท่าไหร่วะ เลเวลมองไม่ค่อยเห็นเอาเลเวล4เอง ได้อยู่ เลเวล4อย่างนี้สบายหรือ ฟาดไม่เกิน20ทีนะครับแต่น่าจะอยู่ประมาณ7ที อ่ะกี่ทีแล้ววะเนี่ย น่าจะ6ทีแล้วมั้ง7อ่ะหลับปะกูนับผิดปะเนี่ยเอาไม่สลบว่ะ ไม่สลบอ๋ออาจจะเป็นที่ damage ลืมไปว่า damage ยังไม่ถึง120ก็นานนิดนึง โอเคอยู่ที่ damage ด้วยนะการทำค่าสลบเนี่ย เบอร์รี่ได้ทั้งหมด8นะครับ เดี๋ยวนกเนี่ยต้องเฝ้าเพราะว่ามันจะค่อนข้างตื่นไวนิดนึง นี่เติมเบอร์รี่นะครับ8ลูกไม่รู้พอไหมเนี่ย ใส่เข้าไปก่อนกินไปแล้ว2เรียบร้อยครับทั้งหมด3ลูก นะครับผมได้พาราซอ1ตัว step ต่อไปเราต้องเตรียมที่ขี่เพื่อจะขี่มันนะครับในตอนนี้ อ้าวชิบหายแล้วกูกดผิด จะกดเอาอันนี้ไปโดน dummy ซวยเลย dummy จริงๆกูไม่ต้องใช้เลยเนี่ยในเซิร์ฟเนี้ย โอ้เวรกรรมว่ะ น่าเสียดายมากเลยนะครับดันไปกดผิดอัพ dummy แต่ไม่เป็นไร อาจจะได้ลอง damage กันก็ได้พาราซอใช้อะไรบ้างขาดไม้ เอาไม้มา จริงๆไม้ในรังเรามีเยอะแต่ขี้เกียจเดินกลับบ้าน อ่ะเอามาก่อนประมาณนี้ก่อน เตรียมที่ขี่ เรียบร้อยพาราซอตัวนี้นี่เป็นตัวผู้พอดี ชื่อว่าอะไรดีวะเนี่ย ชื่อนึกชื่อไม่ออก <laughs> ชื่อไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวใส่ที่ขี่ไปก่อนเป็นคนคิดชื่อไม่ค่อยออกจริงๆการจะตั้งชื่อนี่ต้องเตรียมการมาตั้งแต่ช่วงแรกๆนี่มันก็จะช่วยเราได้เยอะช่วยฟาร์มช่วยอะไรได้ นี่แล้วก็สามารถสแกนศัตรูได้นะครับ มันมีท่าที่จะทำให้ศัตรูกลัวได้ด้วยนะเว้ย กด C รู้สึกว่าศัตรูจะไม่กล้าเข้ามาใช่ไหม นี่มันจะปล่อยเป็นคลื่นเสียงที่จะทำให้ศัตรูแบบหูแตก ส่วนนกตัวนี้สีขาวสวยนะครับนวลผ่อง ใส่เนื้อเข้าไปก่อน ตัวนี้ต้องใช้เบอร์รี่เนี่ยไม่งั้นไม่อยู่เนี่ย อัดเบอร์รี่ไปก่อนกันค่าสลบนะครับมันตื่นอะไรประมาณนี้ ผมว่าผมจะลองไปดูนั่นเว้ย airdrop ว่ามันมีอะไรบ้างเฮ้ยแต่มันมี ชาลิโคเทเลียมนะครับอยู่ตรงนู้นซึ่งอันตรายมาก2ตัว ไปได้ไงวะเนี่ยปกติ เราแทบจะไม่เจอมันนะในเขตนี้ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาจากไหน เดี๋ยวไม่ได้อันตรายเกินไปงั้นฟาร์มก่อน พอได้ตัวนี้มามันจะช่วยขนของได้แล้วสำหรับพาราซอครับ ไดเวลเอาอะไรดีวะเนี่ย เลือด280เอง damage 195นี่ถ้ากูกดไปจะถึง200แม่ไม่น่าถึง เอา203ได้โย ต้องชาญฉลาดในการอัพนิดนึงนะช่วงนี้ แล้วก็กี่โมงแล้ววะเนี่ย เอาทุ่มหนึ่งแล้วเหรอ จะ2 ทุ่มแล้วด้วยเมื่อกี้ เอาไงดีเราต้องกลับกันแล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้มืดเนี่ยอาจจะมีสัตว์ร้ายออกมาบุกนะกลางคืนเนี่ย มันจะมีสัตว์แบบใหม่ๆเริ่มออกหากินนะครับในยามค่ำคืน เอาละไปกลับบ้านกัน นกไปด้านนู้นเลยให้นกข้ามไปก่อน ส่วนผมว่ายน้ำมาโชคดีไปเล่นหญ้าตรงนี้มันไม่เยอะมากเอ้ยสบายแล้วดีโลมาดีโลมา ไปหาที่ฟักไข่โดโด้กันดีกว่ามั้ง ยังไงก็ต้องเตรียมไฟอยู่แล้วไงอ่ะงั้นก็ต้องตัดต้นไม้ไปเยอะๆเพื่อผลิตทอสนะครับ ให้เราได้มีแสงสว่างในวันนี้ วันนี้กูยังไม่มีบ้านเลย ผมสมควรที่จะมีบ้านโง่ๆนะหนึ่งหลัง เอาเก็บของเก็บของนี่เมล็ดพันธุ์เพียบ พาราซอนี่รู้สึกว่าจะฟาร์มเมล็ดพันธุ์ได้ ค่อนข้างดีว่ะ มา อีกต้นหนึ่งพอละเรียบร้อยอันนี้หนีใครมาเนี่ย ดีโลเหรอช่วยกันช่วยกันเอาดิเอาดิเร็วลุมลุมลุม ตายเรียบร้อยกระจอก นั่นเจอดีโลกู กลับเลยกลับเลย ตรงนี้ค่อนข้างสงบน่าจะอยู่ได้สบาย เดี๋ยวบ้านผมว่าผมจะมาสร้างตรงแหลมๆตรงนี้ว่ะ ผมชอบอยู่ริมน้ำเว้ย ตามมาตามมา เปลี่ยนที่ เฮ้ยแต่ตรงนี้มันเป็นจุดเกิดนี่หว่า รู้แล้วทำไงดี มันต้องไปอยู่บนหินเนี่ยหินก้อนใหญ่เนี่ยกำลังดี อ่ะทุกตัว standby กันก่อน มาแล้วดีโลดีโลตัวผู้ตัวเมียวะเนี่ยน่าจะเป็นตัวผู้หรือเปล่าอ๋อตัวเมียเหรอ ตัวเมียชื่อว่าเดี๋ยวเอากูคิดชื่อออกไอ้นี่สึกลงมาขวางกูอีกเอารอ เมื่อกี้ตอนแรกว่าจะให้ชื่อว่าโจอี้นะครับแต่ว่าเป็นตัวเมียอย่างนี้ชื่อว่าโรสเอ้เป็นไงชื่อเพราะไหม ชื่อฝรั่งฝรั่งไป เรียบร้อยโรสหนึ่งตัวส่วนโดโด้นี่ โดโด้มันต้องชื่อปีเตอร์เฮ้ยปีเตอร์มันจะดูแบบว่าอ่อนแอเกินไปไหมเพราะปกติปีเตอร์เราตั้งกับตัวโหดนี่หว่า ถ้าปีเตอร์ไม่ได้ก็เอาอะไรดีวะ ชื่อพีท <laughs> ชื่อพีทแบบกูรักความสงบนะครับ ชื่อพีท คือเน้นแบบว่ามีเมียเยอะได้แต่ว่าไม่เน้นสู้รบนะครับส่วนไอ้พวกนี้นี่ มันเป็นสาวๆใช่ไหม โลซ่า โลซ่าเดี๋ยวพิมพ์ R ไม่ติดนะตัว R ทำไมกดไม่ค่อยติดวะเนี่ยหรือว่าโน้ตบุ๊กกูกำลังจะพัง โลซ่าแบบนี้นะครับมาชื่อเป็นซอสมะเขือเทศละมึง ส่วนไอ้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งชื่ออะไรดีวะ ชาลี เฮ้ยชาลีไม่เอาดีกว่า ชื่ออะไรลอนลอนดีวะลอนดี้ ลอนดี้แล้วกันตัวนี้ ชื่อฝรั่งให้หมด อ่ะเรียบร้อย ตอนนี้เหลือพาราซอกับนก นกตัวผู้ตัวเมีย นกตัวผู้นะครับ ตัวผู้แล้วก็ขาวๆนี่ชื่อว่าสโน นกชื่อสโนแล้วกันใส่ชื่อไว้หมด เรียบร้อย เสร็จ ส่วนพาราซอตัวนี้นี่ สายแบกเลยครับ carry ครับ <laughs> carry เลยเห็นเปล่าทุกคนเป็น carry เว้ยนะ ชื่อก็บอกแล้วว่าชอบแบกชอบถือของ เสร็จภารกิจแล้วตอนนี้เราต้องวางไฟก่อน เดี๋ยวไฟนี่จะวางริมตรงนี้เลย ผมต้องเตรียม torch มาเยอะๆหน่อย torch ตอนนี้ผมได้แค่หนึ่งเว้ยขาด flint กูลืมไปว่ามันต้องใช้ flint ด้วยดิ อันนี้มันจะวางแบบ auto ไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปเอานี่ก่อนเอา flint ก่อน ถ้า flint เราก็ต้องเตรียม pickaxe ออกมาก่อนนะตอนนี้ ถอออกไป flint โอ้หินตรงนี้มันมีน้อย มันต้องข้ามมาเอาหินด้านนี้ นี่มีหลายก้อนอยู่ จะมืดแล้วด้วยผมไม่วิ่งไปเอา airdrop เพราะว่าผมรู้ว่าเลเวลผมน่าจะไม่ถึง ผมจำได้ว่าสีม่วงนี่ใช้เลเวลเยอะ flint นี่เอาเท่าไหร่วะเนี่ย50หนักแล้วด้วยเดินไม่ได้เนี่ย เร็ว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 หูยได้เหล็กมาด้วย เหล็กดิบมา5อันโชคดี อ่ะจัดมาก่อน2อันแล้วกัน เร็วเร็วเร็ว craft ช้ามากเลย crafting skill นี่ไม่ต้องเพิ่มนะถ้าเพิ่มนี่ลำบากในการเล่นนะครับผม โอ้ยหนักสุดๆต้องโยนหินทิ้งไปก่อน เดี๋ยวมาเอาหินแป๊บหนึ่งโยนทิ้งก่อนเดี๋ยวค่อยให้พาราซอมาช่วยขน แล้วก็มืดแล้วด้วย มืดแล้วมืดแล้ว เร็วเร็วเร็วรีบวางไฟ ไฟห่างกันประมาณ10 เมตรนะครับ อย่างน้อยๆสัก5 เมตร อ่ะประมาณนี้เติมเลยเชื้อเพลิง แบ่งไม่ได้เดี๋ยวกดชิปไปแล้วกันใส่ไป5อันก่อนนี่ ค่อยๆลงไฟไปทีละนิดทีละหน่อย จัดไป เดี๋ยวต้องไปดูแคมป์ไฟว่ามีเนื้อเหลือบ้างเปล่าวะเนี่ย น่าจะเหลืออยู่แหละ นะดูแคมป์ไฟก่อนไฟยังไม่ดับเลยนี่ สบายเลย มาผิงไฟกันก่อนอากาศค่อนข้างหนาวเนื้อมา6ครับผม เนื้อหมดแล้วนะตอนนี้ได้ charcoal ออกมาเดี๋ยวเราเอา charcoal ออกก่อนแล้วก็ใส่เนื้อเพิ่ม เนื้อนี่ใส่เป็น2ชุดเลย อ่ะ เรียบร้อยแล้ว charcoal ต้องเอามาเก็บไว้ในนี้ก่อนกับเหล็กยังไม่ได้ใช้แน่นอน กินก่อน อ่ะกินไปเลย4อัน เนื้อย่างนะครับ โอเค ไอโดโด้นี่มันใช้ไฟกี่อันวะ จริงๆอยากจะได้แบบว่า ฟักไข่โดโด้แล้วเนี่ยแต่น่าจะไม่ทันไว้ทุกคน โอ้ดาวสวยเนี่ยวันนี้ สงสัยวันนี้นี่เอาแค่นี้พอดีกว่าวันนี้ก็ได้มาหลายตัวแล้วนะ ลองนับดูดิอันที่3ด้านนี้อีก4 5 6 6ตัวน้องๆสุดยอด เฮ้ยมารวมกันด้านนี้หน่อย ลมพลลมพลลมพล ลมพลลมพลเลย มารวมกันให้ทุกคนได้ดูว่ามึงมีกันกี่ตัวนี่อย่างเยอะเลยนะครับเฮ้ยโอเคทุกคนก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว part นี้นะครับจบไปเท่านี้ก่อนยังไงอยากจะดูกันต่อไวๆก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะอย่าให้แพ้ช่องอื่นนะเว้ยชอบ ARK ต้องชอบพี่ด้วยไม่ใช่ชอบแต่ ARK นะครับไม่งั้นกูไม่เล่นนะโอเคสำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ